ไลฟ์แล้ว
ได้ไหม เดี๋ยวมันไว
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับพี่นนท์
กระเป๋าบ้านลำไทรค่ะ กระเป๋า handmade นะคะของอำเภอวังน้อยค่ะ
อืม วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาดูการสาธิตการทำกระเป๋าหนังนะครับผมว่ามันมีการวิธีการทำยังไงบ้างแล้วเราจะมีการจำหน่ายกระเป๋ากันนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผม
อ่า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ค่ะ
ครับ ผมออมนักการตลาดรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ นุ่นนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับผม ตอนนี้คุณป้าก็พร้อมแล้วอยู่ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่า
ค่ะ ไปเลยค่ะ
มีวิธีทำยังไงกันบ้าง
วิธีที่ทำนะคะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
ครับผมนะครับ
อันนี้เราใส่หูก่อนนะคะ
แบงค์นะครับนักการตลาดรุ่นใหม่ครับ ครับตอนนี้คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
ใส่หูอยู่ค่ะ
ยายขยับมาใกล้ๆมา
อ่า
อืมอุปกรณ์อันนี้มันเรียกว่าอะไรครับ
น็อตค่ะ
อ๋อน็อต
อุปกรณ์มีไม่เยอะเลยนะคะขั้นตอนการทำดูแล้วก็ไม่น่าจะยุ่งยากสักเท่าไหร่เนาะ
มีไม่เยอะ เรามาดูการทำกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีก
อ่
นี่
ช่ว
า
นะคะ
งหนึ่งเราจะพาไปดูผลิตภัณฑ์สำเร็จแล้วก็มีการจำหน่ายกันด้วยนะ
แบงค์ลองทำเลยดีไหมคะ
โหกลัวของเขาใจนี่อะสิพี่
ลองทำดูไหมคะ
นี่นะคะ อันนี้คุณป้าเริ่มทำมานานยังคะ
อ๋อส่งสอง ตก
จะ2 ปีแล้วค่ะจะ 2 ปี
2 ปีแล้วค่ะยังไม่ 2 ปีแล้วค่ะ
จะ2 ปีแล้วนะ
2 ปี
2 ปีแล้วค่ะ
คะ
อืม
คือกศนของอำเภอวังน้อยค่ะมาสอน
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้การผลิตในแต่ละวันนี้ได้เยอะไหมครับ
ก็
อันนี้ก็ประมาณ มันคละกันค่ะประมาณ วันละ20อะไรเงี้ย
อืม
แต่บางทีเขาสั่งเยอะเป็นร้อยเราก็รีบลงมือทำอย่างนี้อย่างเดียวช่วยกันนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับไลฟ์สดของเรานะครับก็วันนี้เราพามาอยู่ที่กลุ่ม กระเป๋าบ้านลำไทรนะครับก็พามาดูวิธีการทำการผลิตนะครับการทำกระเป๋าหนังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับนักการตลาดรุ่นใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าทำอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นวิธีการทำนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังติดกระดุมใส่น็อต
ใส่น็อตอยู่ค่ะ
กระเป๋าก็จะมี3ขนาดนะคะ มีจิ๋วอันนี้
มีหลากหลายขนาดนะครับ
มีจิ๋วมีกลางแล้วก็มีอันใหญ่3ขนาดแบบนี้นะคะ นี่
โอ้อันนี้ต่อกันสดๆไปเลย
ก็จะมีนี่
สวัสดีครับน็อตนักการตลาดรุ่นใหม่นะครับ
ก็อันนี้คุณป้าเขาก็คิดทำเป็นเครื่อง
อันนี้ทำเองนะครับ
ใช่อันนี้เครื่องทำเองนะคะ
อันนี้เครื่องทำเองค่ะ
ก็คือจะเนี่ย3ขนาด อันนี้ก็คือจิ๋ว อันนี้กลาง แล้วก็อันใหญ่ ก็คือเสียบ
ดูต่อกันสดๆหาได้ที่ไหน
ไป
แล้วมาดูเวิร์กช็อปกันได้ที่นี่เลยนะครับ
อยู่ที่ไหนคะพี่น็อตบอกอีกหนึ่งรอบค่ะ
อยู่ที่อำเภอวังน้อยนะครับผม
อ่า
ตำบลลำไทรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อันนี้คือตัวนี้
อันนี้ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มีหลากสีสันมากมาย
20 บาทค่ะ
20 บาทใบเล็ก20 บาทนะคะ
25 บาทค่ะ ขนาดกลาง
20
โอ้อันนี้แบบพอดีมือมาก
แล้วก็อันนี้
30 บาทค่ะ
20 25 30 บาทนะคะ
ๆโอ้โห
อันนี้กำลังตอก
ใส่เหรียญก็ได้เลย
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการไลฟ์สดขายสินค้านะคะเดี๋ยว อดใจรอสักครู่นะคะ
เราพามาแบบ
ตอนนี้ เราพามาดูวิธีการทำขั้นตอนการทำก่อนนะคะ
อยากให้ทุกท่านอยากซื้อกัน
อันนี้ถ้าเป็นตัวกระเป๋าเอง
เสร็จแล้วนะคะ
สีพาเทลน่ารัก เอ๊ะสีเดียวกับเทีย
นี่นะคะเป็นของชำร่วยเราก็ที่นี่เขาก็ผลิตให้ได้นะคะสามารถก็คือสั่งซื้อมาได้เลย ก็คือพร้อมจำหน่ายพร้อมถุงอันนี้เลยนะคะ35 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นของชำร่วยของ
งานแต่งก็ได้
งานแต่ง
งานบวช
แบบนี้ก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
งานเกษียณ
น่ารัก
ทำง่ายค่ะ
เหลือพวงกุญแจ
ผู้สูงอายุ 60 ปีก็ทำได้
เมื่อกี้เสร็จทำไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ1อันนะครับก็
กลัวไม่ออก
ใช้เวลาไม่นานนะครับกับกระเป๋าใบหนึ่งก็ทำด้วยมือนะครับ handmade กันเลยครับ อีกสักครู่นะครับอย่าลืมติดตามนะครับเราจะมีการไลฟ์การจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ของกระเป๋าบ้านลำไทรกันนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ก็ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ กระเป๋านะคะก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะคะ ขนาดไซส์ ท่านใดสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ และเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราขอเซ็ตของแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไป
เดี๋ยว
จะจำหน่าย
ใช
ผลิตภัณฑ์ขอ่งเรานะคะรอติดตามกันนะคะ
แล้วก็ <laughs> เราก็จะไม่ได้มีแค่กระเป๋าใบเล็กอย่างนี้เท่านั้นนะคะ
อ่า
เรายังมีกระเป๋าอีกหลายแบบเลยนะคะ
หลายแบบหลายขนาดให้
รอติดตามของเราด้วยนะคะ
ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ